ผู้ต้องติดต่อด้วยสตรี ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะปฏิบัติในมาตุคามอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า อานนท์ การไม่พบปะกัน ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อยังมีการพบปะกัน จะพึงปฏิบัติอย่างไรเล่า อานนท์ การไม่พูดด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อต้องพูดด้วย จะพึงปฏิบัติอย่างไรเล่า อานนท์ ถ้าต้องพูดด้วย พึงมีสติแล